แม้ว่าการทำงานของ VAR ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับจะเกิดปัญหามากมายและโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาไม่หยุดซึ่งทางด้านของโทนี่ สโคลหัวเรือใหญ่ฝ่ายฟุตบอลของพรีเมียร์ลีกเขาก็ได้ยอมรับเช่นกันว่า VAR นั้นยังไม่สมบูรณ์แบบแต่อย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้ก็ช่วยให้คำตัดสินนั้นถูกต้องไปถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และทางสโคลครับก็ได้ตอบโต้ไปยังเหล่าสโมสรที่ได้ทำการร้องเรียนเรื่อง VAR ออกสู่สาธารณะอีกด้วยเลยครับ โดยถ้าถามว่าสโมสรใดในฤดูกาลนี้ที่ทางโทนี่ สโคลนั้นพูดถึงก็ต้องบอกมีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกครับแต่จะนำโดยทางด้านของลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลที่พวกเขาครับได้ปล่อยแถลงการพาดพิงทางด้านของ VAR ภายหลังจากที่เจอคำตัดสินที่ไม่เป็นใจให้กับพวกเขาซึ่งทางด้านของสโคลครับคนสำคัญขององค์กรพรีเมียร์ลีกก็ได้ให้สัมภาษณ์ตอบโต้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าพูดตามตรงไม่เข้าใจว่าทำไมหลายสโมสรจึงรู้สึกจำเป็นต้องแถลงการคำตัดสินของ VAR สู่สาธารณะบางทีเรารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเพราะการกระทำแบบนั้นมันไม่ช่วยอะไรเลยเราคุยกับเหล่าสโมสรและผู้จัดการทีมอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเราเข้าประชุมกันและพบปะกับทุกสโมสรสองครั้งต่อปี พอเนื่องจากทั้งสองปีก่อนครับทางด้านของพรีเมียร์ลีกได้จัดตั้งคณะกรรมการอิสระเพื่อทำการวิเคราะห์ทุกจังหวะสำคัญซึ่งประกอบไปด้วยอดีตผู้เล่นอดีตโค้ชคนในองค์กรผู้ตัดสินและตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกจากนั้นสโคก็ได้กล่าวต่อว่าก่อนมี VAR ความถูกต้องของคำตัดสินนั้นอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และในฤดูกาลนี้ตัวเลขเพิ่มไปที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยได้อ้างอิงข้อมูลจากคณะกรรมการที่เพิ่งกล่าวไปดังนั้น VAR ยังคงเป็นเครื่องมือสนับสนุนผู้ตัดสินในสนามที่ได้ผลอย่างมากแต่แน่นอนว่าทุกด้านของเทคโนโลยีก็ยังไม่ perfect มีสองปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อชื่อเสียงของ VAR อย่างแรกก็คือการใช้มันพิจารณาจังหวะต่างๆบ่อยเกินไปและยังใช้เวลานานจนสูญเสียความลื่นไหลปัจจัยที่สองคือ VAR ส่งผลต่อความสนุกและให้ประสบการณ์ที่แย่แก่ผู้ชมในสนามดังนั้นเรารู้ว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้เราต้องทำตาม ไอ เอฟ เอ บี องค์กรที่ออกกฎฟุตบอลระดับโลกซึ่งระบุชัดเจนว่าไม่สามารถเปิดเสียงสนทนาของ VAR ให้กับผู้ชมในสนามฟังได้โดยส่วนตัวผมคิดว่าในอนาคตเราจะสามารถเปิดได้ทั้งภาพช้าและคลิปเสียงของ VAR ในสนามได้แต่สุดท้ายมันก็ยังขึ้นอยู่กับ ไอ เอฟ เอ บี โทนี่ สโคกล่าว และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ